Tango down!
เอาเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ part นี้เรายังอยู่ในโหมด Warfare เหมือนเดิมนะครับนะ ซึ่งโหมด Operation ที่ลงไปเก็บปืน KC17 เนี่ยต้องบอกว่ายากมากๆครับนะ ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้ยากกว่า KC37 เมื่อซีซั่นที่แล้วจังเลยครับนะ งงเหมือนกันครับ หาจนแบบว่าเงินในตัวเนี่ยหมดกระจุยกระจายครับคุณผู้ชมจากเป็นล้านเหลือหลักหมื่นนะคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันนะ <laughs> โอ้โหหายากจัดอะคุณผู้ชมนะสำหรับ part นี้ครับนะปืน M4A1 ที่เป็นปืนที่ผมชอบมากๆที่สุดเท่าที่เคยเล่นเกมนี้มาเลยเนี่ยถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่อีกสักหนึ่งรอบครับคุณผู้ชม ซึ่งผมไม่เคยเอามารีวิวเป็นแบบวิ่งยิงเลยนะครับนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับนะว่าผมบิวอะไรไปบ้างครับ let's go เลยสำหรับใครที่มองหาการเติมเกมอย่างคุ้มค่า ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมที่ดีที่สุดรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ Delta Force ก็สามารถเติมผ่าน Gas Top Up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ Garena นะครับ รวมถึง mobile ด้วยนะครับ เพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ มันจะออกมาประมาณรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมบิวเลียนแบบ ในส่วนของ skin ของเขาคือตัวนี้นะครับนะ ซึ่งผมก็ไล่ดูมาแล้ว เฮ้ย ทำไมเราไปอยู่ไหนมาวะทำไมเราไม่เคยเห็น skin ตัวนี้เลยวะ หรือว่าผมไม่ได้โฟกัสกับ M4A1 หรือเปล่าช่วงหลังก็เลยไม่รู้ว่ามันมี skin แบบนี้มาด้วยครับนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรจะสวยครับนะ ดูจากสายตาก็รู้ได้ทันทีครับว่ามันเป็นบิววิ่งยิงนะครับนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้บิวที่ผมทำเนี่ยก็ทำเลียนแบบไอ้ตัวนี้แหละนะ แต่อาจจะมีปรับเปลี่ยนไม่เหมือนกับตัว skin ตัวนี้เล็กน้อยนะครับนะ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างแรกเนี่ย foregrip ผมก็ใส่ที่เป็นของเขาเลยครับนะ นั่นคือ Resonance MK2 นะครับนะคุณผู้ชม มันจะเพิ่ม control แล้วก็เพิ่ม handling นะครับนะ ส่วน Muzzle เนี่ยผมใส่เป็น Sandstorm ครับนะ ส่วน Barrel ครับเป็น AR Rate Shot นะครับนะคุณผู้ชม แล้วก็ใส่เลเซอร์ด้านบนมานะครับนะ แล้วก็ dot ครับ magazine ใส่มาเลยครับ 60 นัดแบบเต็มๆ ในส่วนพันท้ายครับผมใส่เป็น Restricted Zone ครับนะคุณผู้ชม ซึ่งจริงๆแล้วตัว skin ปืนเนี่ยเขาใส่เป็นตัว Resonance 2 นะครับนะ มันจะเป็นบิววิ่งยิงโดยเฉพาะครับล้วนๆเลย แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราใส่บิวนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถยิงระยะกลางถึงระยะไกลในพอประมาณได้ครับนะ stat ภาพรวมประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมนะ Accuracy นี่นำโดดมาเลยครับ แล้วก็ Control แล้วก็ Stability ครับ ซึ่งจะเป็นปืนที่เป็นบิวยิงแล้วค่อนข้างจะส่ายนะครับนะ แต่เป็นในระยะส่ายที่เราสามารถควบคุมได้ครับ ในส่วนของด้าย calibrate ครับ barrel อัพเต็ม 2 หลอดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ foregrip ครับ ด้านบนเป็น End Down Sight Movement Speed นะครับ แล้วก็ Extra Control นะครับ แล้วก็ scope ไม่ซูมเหมือนเดิม โค้ดปืนประมาณนี้เลยครับนะคุณผู้ชมเอาไปลองใช้กันดูได้ครับ เผื่อจะเข้ามือนะครับ เอาวะคุณผู้ชมเป็นไง สวยครับนะ จัดไประยะ 50 เมตร ลุยครับ ได้อยู่100 เมตร ได้อยู่ครับนะ พอไปวัดไปวาได้ครับ ในการขึ้น scope ยิงระยะ 100 เมตรนะครับนะ ที่เหลือก็วิ่งยิง น่าจะเอาเรื่องอยู่ เอาวะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมุมมาให้มันใกล้ๆหน่อยได้ปะยืนเรียงแถวกันแบบนี้เลย แล้วอยู่สุดกำแพงเลยได้ไหมเอาเรื่องอยู่นะ เอาว่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสนามจริงกันเลยว่า M4A1 บิลวิ่งยิงเนี่ย มันจะรอดไหมครับนะ let's go เลย โอเค ไปครับคุณผู้ชม ลุยครับผม ขออย่างเดียว วิ่งมาให้ยิงก็พอ เอาว่ะ ระยะนี้หวังว่าน่าจะหวังผลได้นะ ไม่มีใครเลยวะเฮ้ย แน่ เหมือนจะเห็นตัวหนึ่งเหมือนจะเห็นตัวหนึ่ง ตุยดิครับ ตุยดิครับ เอาว่ะ กระสุนเยอะอยู่แล้วครับ สาดเข้าไป อย่าได้แคร์ครับ มีอีกละ มีก็โผล่มา มีก็โผล่มา มีก็โผล่มาดิครับ มีก็โผล่มาดิครับ โอ้โห โอเค ปักหมุดไว้ก่อน อยู่ไหนอะ อยู่ไหนล่ะครับ โอ้ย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 กูโดนแล้ว กูโดนแล้ว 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 โอ้โห อยู่กันเยอะเลย
Always thinking ahead.
เว้ยเนย เอา <laughs> มาทำไม ระยะนี้ ระยะนี้พี่ขอ ระยะนี้พี่ขอ มาดิ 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 หลบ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  ฟึบ อะไรล่ะครับ โอ้โห เอาว่ะ วิ่งไป นี่แน่ปาสายฟ้าไปก่อน ใส่เข้าไปดิครับ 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 โอเค เป็น magazine โดนยึดโคตรไวให้ตายเหอะ ฟึบ อุ้ย โคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะเลย เอาดิเอาสิเอาสิเก็บ3เก็บ3อุ้ยหลบก่อน ฟึบเพิ่มเลือด โอเคไปครับ หมอบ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  โอเคปักหมุดไว้ตรงนี้ วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นแล้วหวด ไม่มีใครเลย นี่ล่ะนี่ล่ะ โอ้โหเอาว่ะเฮ้ยได้อยู่นะ ใกล้ก็ได้กลางก็ดีครับ เฟี้ยวเลยแบบนี้เอาว่ะยึดคืนเรียบร้อย เดี๋ยวจัด เดี๋ยวจัดนะครับผมโอ้โหโดนไหนอะ โดนด้านหลังอีกแล้ว ลุยครับ ปาไฟฟ้าไป ติดหน้าต่างอีกเวเนย <laughs> อยู่ไหนวะอยู่ไหนกันวะ เฮ้ย อะไรเล่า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  มาดิก็มาดิก็มาดิชิบหายบอทใช่ไหมบอทแน่นอน โอ้โหนี่กูอยู่ในดงโอ้โห เวเนยอยู่ในดงหมอ เวแล้วโดนยึดเรียบร้อย ยึดแล้วไงอะครับยึดแล้วไงอะครับยึดแล้วไงอะครับ เอาว่าหมอช่วย หมอช่วยแบบนี้ก็ชอบสิครับสาดเข้าไปดิสาดเข้าไปดิ นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะ footwork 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 ไปดิ footwork อะไรไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้โห โคตรเดือดเลย เอาวะนะครับคุณผู้ชมลุยกันต่อ มาดิมาดิ โผล่มาโผล่มายิงได้หมดแล้วครับ ยิงได้หมดแล้วครับยิงได้หมดแล้วครับ ผิวเหลือเกินผิวเหลือเกิน นี่แน่เอาไปดิเอาไปดิผิวเหรอผิวเหรอ ผิวเหรอเอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ โคตรเยอะโคตรเยอะอะ เยอะจัด เยอะจัดเลยเหรอเยอะจัดเลยเหรอ นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะฉีดยาฉีดยา เอาให้สุดเอาให้สุด เอาให้สุด เขาเรียกว่าปืนไฮบริดไอ้หนุ่ม ไม่ต้องวิ่งไปยิงอย่างเดียวก็ได้ครับ ไฮบริดรู้จักไหม โอเคไปครับวิ่งต่อ กระโดดกระโดดแล้วยิงโอ้โหอยู่เป็นก๊กเลย โอเคนี่นะปักหมุดไว้ตรงนี้แล้ววิ่งเลย วิ่งครับวิ่ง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 อุ้ยข้างบนข้างบนข้างบนโอ้โหกลับให้ไว รู้อยู่ข้างบนก็ยังจะวิ่งไปอีกนะเราอะ นี่แน่ฟลิป หนีไปละหนีไปละ footwork footwork ว่องไวอยู่แล้ว footwork ว่องไว โอ้โหเสียงเดียวใส่ magazine ช้ามากใส่ magazine ช้ามากเลยครับผมโอ้โห พุ่งเข้าไป พุ่งเข้าไปยิงพุ่งเข้าไปยิงพุ่งเข้าไปยิงเอาดิเอาเซ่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 โอ้โห เวยเอ้ยจะแบบว่าจบสวยๆเท่ๆไม่ได้นะคือคิวได้ก็ต้องโดนต่อเลยไอ้ step วิ่งยิงเนี่ยผมบอกเลยนะมันเหมือนกับว่าเหมือนวิ่งไปเสี่ยงตายอ่ะเหมือนวิ่งไปเสี่ยงตายเลยครับบอกเลยวิ่งไปเสี่ยงตายเห็นเลเซอร์พ่อหนุ่มพี่เห็นเลเซอร์เอาหมุนไปกิน โอเคปักหมุดตรงนี้ ปักหมุดตรงนี้แล้วหวดปักหมุดตรงนี้แล้วหวด พุ่งไปครับพุ่งไปครับ พุ่งไปครับเอาสิโอ้โหกลับที่เดิมเป็นไงจับจัด เอาว่ะ โอเคฮิวฮิวฮิว ใส่เข้าไปดิเหมือนจะรู้ว่าอยู่ข้างในทำนะ ใจเย็นพ่อหนุ่ม มีแต่ควันว่ะมองไม่เห็นเลย โอ้โหเรียบร้อยว่ะจังหวะนี้โดนด้านหลังอีกแล้ว เดือดจะจัดเขาเรียกเดือดจะจัดเดือดจะจัดนะครับผมเดือดจะจัดนะครับผมพุ่งไปดิพุ่งไปหาโอ้โห จริงๆมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ วิ่งยิงมันเป็นอะไรที่สนุกนะครับนะคุณผู้ชม พอถ้าเราเล่นเป็นแล้วเนี่ย มันก็น่าจะสนุกครับนะ จริงๆผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอกนะสำหรับวิ่งยิงเนี่ยแต่มันก็พอได้ครับ บอทเบิร์ดไม่สนใจยิงหมดยิงหมดแล้วครับผมยิงหมดแล้วครับผมเอาเดเอาเดโอ้โห เอาวะอะไรขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไมเฮ้ยระเบิดนี่ล่ะเยอะเหรอเยอะเหรอโอ้โห เหมือนเพื่อนมันชุบมาให้เราขึ้นมาตายอีกรอบหนึ่งอะ โอเคปักหมุดไว้ตรงนี้แหละ ไปครับ ไปครับไปครับ เกือบตายเว้ยเอ้ย นี่แน่ อะไรล่ะครับผมกระโดดเข้าไปหา โคตรเยอะเลยว่ะ ว่ามุมนี้ต้องอ้อมไปตุ๋ยว่ะ แต่เราจะอ้อมไปไงวะ สาดหมดแม็กไม่โดนใครเลยบ้าเอ้ย นี่ล่ะนี่ล่ะ ฟึบ เขาเรียกว่าพุ่งมายิงเรียกพุ่งมายิง เขาเรียกว่าพุ่งมายิงพุ่งมายิงโอ้โห คนเนี้ยคนแน่ๆครับนะดูจากดาวที่อยู่บนหัวเนี่ย ทำเป็นเล่นไปครับนะนี่เรายันได้ขนาดนี้เลยก็สุดยอดนะ อะไรล่ะอะไรล่ะก็มาดิก็มาดิ ฉีดยา โอเค เอาวะ ฟึบเฮ้ยไม่มีใครเลยอ้าวไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนเรียบร้อยดิครับ หมอบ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  อะไรไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> อะไรล่ะครับเล็งแล้วไม่ยิงเหรอเล็งแล้วไม่ยิงเหรอเข้าหัวดิครับผม ไอ้หนุ่มนี่มันปืนไฮบริดนะเว้ย วิ่งดีกว่า วิ่งดีกว่า ไม่ปลอดภัย อุโมงค์มีป่ะอุโมงค์มีป่ะ มาดิโผล่มา อยากจะแลก เหมือนจะได้ยินเสียงเท้านะครับเหมือนจะได้ยินเสียงเท้านะครับผมพุ่งหนีพุ่งหนีโอ้โหเอาว่ะ เป็น magazine เอาว่ะไปครับลุย ลุยลุยครับผมลุย ลุยอะไรพุ่งหนีครับผม <laughs> โอ้โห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  นี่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 เอาใส่ฟ้าไปกินติดตัวแล้วล่ะเราอะ ช็อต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  <laughs> ยกมือช็อต เอาว่ะเฮ้ยมันหายไปไหนกันหมดแล้ววะ บุกไม่ขึ้นสิท่าบุกไม่ขึ้นสิท่าบุกไม่ขึ้นสิท่านี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ โอเคปักหมุดไปตรงนี้ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วม้วนม้วนแล้วยิงม้วนแล้วยิง โอ้โหเพื่อนเอาไปกินหมดเลยชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากไหนวะเฮ้ยจากไหน พี่มองไม่เห็นเลยตรงเนี้ย ยิงมาจากตรงไหนวะ นะครับ ฟึบ พุ่งเข้าไปใกล้ๆพุ่งเข้าไปใกล้แล้วยิงพุ่งเข้าไปใกล้แล้วยิงพุ่งเข้าไปใกล้แล้วยิงเอาดิเอาดิโอ้โห เดือดจัด ขอบคุณมากครับพี่โล คนดีจริงๆ หนีไปละ อยู่นู่นเลยเหรออยู่นู่นก็ยิงนะครับ ชิบหายระเบิด
The enemy is more than halfway depleted. Keep guarding the sector.
นี่ล่ะนี่ล่ะ
Enemy has taken objective Bravo 1.
โอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิ นี่แน่ โดนปะล่ะ ช็อตช็อตเดี๋ยวเราอะช็อตเดี๋ยวเราอะ ช็อตเดี๋ยวเราอะ ช็อตเดี๋ยวเราอะ โอ้โห โดนดิชิบหายกระสุนหมดโอ้โห กำลังจะหล่อเลยเว้ยเลย กระสุนอยู่ไหนครับเนี่ย ไม่ตายเหอะ นี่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 โอ้โหยอม <laughs> เฮ้ยจริงๆเราน่าจะวิ่งไม่ใช่สิปักหมุดแล้ววิ่งไปเอากระสุนนะพอเราโดนยิงแล้วก็โดนดึงกลับใช่ไหมทำไมคิดไม่ถึงวะ โหแล้วเกิดด้านบนเลยเดี๋ยวนะ อยากจะลองกันวะ อยากจะลองเหมือนกันอยากจะลองเหมือนกันเป้าสายแต่พอคุมได้ โอเคไปครับ ลุยต่อ เอ้าเอ้าวิ่งมาซีซัววิ่งเหรอ เอาดิเอาดิ โอเคฟลิปปักมาตรงนี้ แล้ววิ่งครับ เฮ้ยอะไร หมอบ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 คนหรือบอทคนหรือบอทไม่รู้คนหรือบอทไม่รู้ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน โอเค นี่เนี่ยทำอะไรโหว้าวว่ะว้าวปลาไกลเกิน เห็นไฟนะเพื่อนพี่เห็นไฟ โอ้โหเดี๋ยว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  นี่ล่ะ ไปก่อนครับวิ่ง ไม่ตายหรอกไม่โดนไม่โดนโอ้โหยังสุด โอเค ขึ้นด้านบนเลย วัดตุ๋ยดีกว่าดีที่สุดแล้ว ฮีโร่เขานำทางมาก่อนแล้วเนี่ย หนีปะล่ะ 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 เขาเรียกว่ามากดตรงหน้าเขาเรียกมากดตรงหน้าเอาดิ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  <laughs> ไม่มาดินัก ทั้งบอททั้งคนมั่วกันไปหมดทั้งบอททั้งคนมั่วไปหมดเลยนะนี่ไงนี่ไงชิบหายกระสุนหมดตอนนี้ เอาว่ะบอทล้วนแน่นอนเลยว่ะว่านะ บอทล้วนหรือเปล่า กระสุนหมดเลยพอดีเลยอีกนัดเดียวมันก็ตายแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปโดนยึดเอาเนี่ย โอเคปักตรงนี้ปักตรงนี้แล้ววิ่ง นี่ไง ชิบหาย โอ้ดีนะปักไว้ก่อน เฮ้ยโดนยึดแล้วเหรอ ถามจริง ไวเกิน อะไรม้วนไปไหนตัวม้วนไปไหนตัวเธอม้วนไปไหนตัวเธอโอ้โห มันหมอบจังหวะสุดท้าย เอาวะ จังหวะนี้ ระวังตรงนี้ด้วยนะเพื่อนระวังเลยนะชี้ให้แล้วนะ มี snipe ตรงนั้นมี snipe นั้นมี snipe เวแล้วมี snipe ว่าเราอยู่มุมนี้ไม่ได้แน่มี snipe ครับ อ้อมเลย อ้อมมายิงอะไรหลบหลบหลบแล้วหวดโอ้โหไม่ทัน โดนดิโดนดิโดนดิอุ้ย คนเดิมเลย โอเคปักหมุดตรงนี้แล้ววิ่งเลย วิ่งแล้วหวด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 โอ้โห เสียวเสียวว่ะเสียวว่ะเสียวว่ะ อะไรวิ่งมาทำไมเธอตัวเธอวิ่งมาทำไมนี่ล่ะ นี่แน่เอาไปดิหมุดสายฟ้า อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม โอเคอ้อมอ้อมเฮ้ยเดี๋ยวกระสุนจะหมดใครทิ้งวะ หูอยู่กันเยอะเลยอยู่กันเยอะเลยนะอยู่กันเยอะเลยโอ้โห
Your final line of defense.
เดี๋ยว
Hold it at all costs.
ใครเอ่ย มันทิ้งอะไรแต่เราไม่โดนเราว่ะ โอเค ว่ามันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้เยอะนี่อ่ะบอทแน่นอนบอทแน่นอนเก็บไปก่อน เก็บไปก่อนเอาดิก็เอาดิก็เอาดิก็แลกได้แลกได้ โอเคหันหน้าเข้ากำแพงครับแล้วก็ใส่กระสุน อะไรเหรอเพื่อน <laughs> อะไรเหรอเพื่อนนี่ล่ะอะไรเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห จังเดือด ชิบหายแล้วพยาบาลหมด แอบแอบแอบ แอบแล้วจ้าเอ๋แอบแล้วจ้าเอ๋แอบแล้วจ้าเอ๋ โอเคหมดจังวะตรงเนี้ย
The situation is critical.
หมดจังวะ
Stand your ground. Defend at all costs.
หมดยัง โอเค เฮ้ยไม่หมดอีกเหรอ ไปก่อนดีกว่า แอะเห็นอยู่เห็นอยู่ตรงนั้นเห็นอยู่ ทำอะไรกันเหรอเพื่อนทำอะไรกันเหรอ ชิบหายกระสุนกระสุน เดี๋ยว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  ฟึบ เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ
Guided missiles launched.
เรียบร้อย ใครทิ้งวะ มันทิ้งอีกแล้วแต่ไม่โดนเราว่ะไม่โดนเราว่ะ ใครเอ่ย ใส่กันยับใส่กันยับอ้าวโดนเฉย
This is your final line of defense.
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ เค เฮ้ยผมอยากทิ้งมั่งว่ะเดี๋ยวนะ ขึ้นข้างบนก่อน เวแล้วต้องทิ้งบ้างแล้วล่ะ จัดไป ตรงนี้แหละน่าจะได้อยู่นะ เธอทำท่าได้ปะ
Guided missiles launched.
นี่ นี่ ยิงธนูเฉยอ๋อ
Enemy forces at low capacity.
จัดไป
Carry on.
อุ้ยเดี๋ยว จัดไป ตูมโอ้โห โมโหรี สุดจัดครับผมยึดคืนยึดคืนเลย
Smoke screen incoming.
ชิบหายโดนคืนโอ้โห เอ้ยนี่ผมทิ้งไปเยอะนะ โอ้จะแพ้เหรอ ไม่เอานะ ทำจริงเหลืออีกหน่อยเดียวเองเนี่ย เรียบร้อยเลย
There's no
แพ้ว่ะ
The enemy secured their objective. We've lost. Retreat immediately.
โอ้โหเฮ้ยมันเดือดจังเลยว่ะนะ แต่ช่วงแรกน่าจะยิงบอทไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะคุณผู้ชมช่วงหลังน่าจะมีเริ่มมีคนวิ่งเข้ามาแล้วครับ แต่เราก็ไม่รู้ครับมามองไม่ออกเลยว่าไหนเป็นบอทอันไหนเป็นคนนะครับนะถ้ามันไม่ยืนอยู่เฉยๆครับฆ่าไปกี่ตัวขอดูหน่อยดิ โอ้ยที่หนึ่งเลยว่ะ92ตัวเลยอ่ะสุดเกินเป็นไง ปืนแบบว่าจุ๋มจิ๋มน่ารักมากครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปนะครับนะสำหรับ M4A1 บิววิ่งยิงนะครับนะจริงๆจะบอกว่าวิ่งยิงซะทีเดียวก็คงไม่ใช่ครับนะมันเป็นแบบว่า HYBRID หน่อยครับนะคุณผู้ชมเล็งขึ้น scope ยิงได้นะครับนะระยะกลางถึงระยะไกลพอประมาณนะครับแล้วก็สามารถวิ่งยิงได้ด้วยนะครับนะส่วนหนึ่งต้องบอกว่าถ้าจะให้เจอคนล้วนๆในแมตช์เมื่อกี้เนี่ยผมว่าก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ได้ kill สูงเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าไม่รู้สิด้วยตัวปืนที่มัน ลั่นไวพอประมาณนะครับนะสำหรับ M4A1 ผมว่ามันโดน nerf ไปด้วยแหละนะจริงๆ damage มันควรจะแรงกว่านี้ด้วยครับนะมันตอนนี้มัน damage เท่าไหร่20 หรือ 19นะผมจำไม่ได้แล้วแต่ก่อนหน้านี้ซีซั่นแรกๆนี่ damage อยู่ที่22นะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะแรงมากครับเป็นปืนที่ผมบอกเลยทุกคนต้องใช้อะนะปืนเนี้ย โอเคสำหรับ part นี้เดี๋ยวคงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ